สิ่งที่คุณแม่หลังคลอดนะคะ จะต้องเตรียมตัวรับมือเลยนะคะ เราต้องเจอแน่ๆเลยนั่นคืออะไรสำคัญมากๆเลยค่ะหนึ่งอย่างวันนี้ครูองุ่นจะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Napat Family นะคะ บ้านแห่งความรู้สำหรับครอบครัวค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าให้ฟังว่านะคะหนึ่งอาการหนึ่งอย่างที่หลังจากที่เราคลอดลูกแล้วนะคะ เราจะต้องเตรียมตัวรับมือเลยนะคะ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยที่เราต้องเตรียมตัวเลยนะคะ สิ่งนั้นคืออะไรนะคะ สิ่งนั้นก็คือ ภาวะจิตใจของเราค่ะนะคะ ภาวะจิตใจของเรานะคะ รู้ไหมว่าคุณแม่หลังคลอดเนี่ยนะคะ ภาวะจิตใจของเราจะไม่เหมือนกับตอนที่เราปกตินะ เรายังไม่ได้คลอดลูก หรือเรายังคือช่วงที่เราท้องอะไรอย่างเงี้ย จิตใจของเราอ่ะจะไม่เหมือนค่ะ มันจะไม่เหมือนเลยนะคะ มัน มันจะแตกต่างไปเลยนะคะ อันเนี้ย ถามว่าทำไมมันต้องแตกต่างแล้วมันแตกต่างยังไงนะคะ มันแตกต่างก็คือว่ามันแตกต่างคือมัน มันจะมันจะดาวลงค่ะ มันจะดาวลงก็คือมันจะรู้สึก ทางด้านการแพทย์ของเรา ทางด้านการแพทย์นะคะ ครูองุ่นเป็นพยาบาลใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เวลาที่ครูองุ่นขึ้นหอผู้ป่วยเกี่ยวกับเรื่องของหลังคลอด คุณแม่หลังคลอดนะคะ ซึ่งคุณแม่หลังคลอดแล้วจะพักฟื้นอย่างถ้าคุณแม่คลอดเองนะ จะพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ สองสาม วัน สาม วันประมาณนี้ค่ะ วันที่สามก็กลับบ้านนะคะ รับน้องแล้วก็กลับบ้าน แต่ถ้าคุณแม่ที่ผ่าท้องคลอดนี่ก็อาจจะขึ้นอยู่แล้วแต่สภาพของคุณแม่นะคะของแต่ละคนนะคะ แต่ราวๆแล้วก็จะไปเกินสามวันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยเนี่ยค่ะช่วงเนี้ยช่วงคาบเกี่ยวเนี้ย แต่ครูองุ่นขอยาวไปเป็นประพังประมาณสัก ถ้าพีคๆสุดเลยนะคะ ที่ช่วงชีวิตจิตใจของเรามันจะดาวมากๆเลยก็คือประมาณช่วงวีคแรกสัปดาห์แรกนะคะ แต่ครูองุ่นให้ช่วงระยะเวลานี้มันยาวนานไปแบบเดือนหนึ่งเดือนนะคะ แต่ทีเนี้ยประมาณถ้าคนที่เป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งเนี่ยนะคะ คนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งที่สามารถฟื้นตัวเองได้เร็วเนี่ยก็จะประมาณสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็น่าจะปรับตัวได้แล้วนะคะ แต่ถ้าใครนานกว่านั้นนะคะ อันนี้ต้องต้องต้องไปหาคุณหมอซะหน่อยนะคะ ไปถามคุณหมอเพราะว่ามันจะมีภาวะที่เป็นแบบภาวะซึมเศร้าที่เป็นแบบ อ่าเป็นภาวะซึมเศร้าที่มันไม่หาย อันที่จริงแล้วอ่ะภาวะซึมเศร้าหลังคลอดน่ะมันเป็นเรื่องปกตินะคะ เขาเรียกว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ อันนั้นน่ะเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะมีได้นะคะ มีได้เพราะว่าในเรื่องของฮอร์โมนของเราหลังจากที่เราคลอดลูกแล้วอะค่ะ ฮอร์โมนของเรามันจะเปลี่ยนแปลงไป อันนี้เราต้องรู้นะนะคะ ใครตอนนี้ที่นั่งฟังคลิปของครูองุ่นอยู่นะคะ แล้วอยู่ในช่วงของภาวะหลังคลอดนะ ฟังครูองุ่นดีๆนะคะว่า ภาวะหลังคลอดเนี่ยเป็นภาวะที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้ว มันมีอยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกตินะคะ ให้เรารู้ตัวนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมหลังคลอดแล้วเรารู้สึกว่าจิตตกจังเลย เรารู้สึกเครียดจังเลย เรารู้สึกกังวลไปหมดเลย เราจะเลี้ยงลูกได้ไหม เด็กคนนี้เป็นใคร แล้วเขามาเป็นลูกเรา แล้วเราจะเลี้ยงดูเขาได้ไหม เราต้องทำยังไง เราจะกังวลไปสารพัดอย่างเลยค่ะนะคะ แม้กระทั่งตัวครูองุ่นที่ครูองุ่นบอกว่าครูองุ่นเป็นพยาบาลเด็กใช่ไหมคะ แล้วครูองุ่นก็เคยขึ้นหอผู้ป่วยที่เป็นหลังคลอดมันนานมากนะ คือพูดง่ายๆคือประสบการณ์นี่นะคะ จะประมาณสิบปีได้ คิดว่าครูองุ่นคุ้นเคยกับเด็กใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม ครูองุ่นก็คิดว่าอย่างนั้น ครูองุ่นคิดว่าตัวเองเป็นคนคุ้นเคยกับเด็ก แต่พอครูองุ่นคลอดเอง ท้องเองคลอดเองนะคะ แล้วตัวเองอยู่ในภาวะหลังคลอด และเป็นแบบ cesarean section ก็คือผ่าท้องคลอด รู้ไหมคะ สิ่งอะไรที่ครูองุ่นมีอ่ะ มันไม่ใช่เลย มัน มันกลายเป็นแบบว่าเราลนลานไปหมดเลย ขนาดแค่เราเป็น เป็น ขนาดเราเป็นพยาบาลเด็กนะ เรายังลนลาน เราจะอุ้มลูกยังไง อุ้มไม่เป็น เราจะเอาลูกเข้าเต้ายังไง คือมันเป็นเก้ๆกังๆไปหมดเลยอะค่ะ ทุกคน มันเป็นเหมือนไม่มั่นใจในตัวเองไปเลย แล้วก็เป็นภาวะแบบเหมือนแบบ มัน อันนี้เล่าให้ฟังเลยนะคะ มันจะเป็นภาวะเหมือนมันมึนๆงงๆ แล้วก็กลัว ว่า เอ๊ะ เราจะ เราจะต้องทำอะไรวันหนึ่งตั้งแต่ตื่นเช้ามาจนกระทั่งเข้านอนเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างกับลูกเรา เอ๊ะ ถ้าลูกเราร้อง แล้วเราจะต้องทำยังไง เด็กคนนี้ทำไมร้องบ่อยจัง อะไรแบบเนี้ยนะคะ มัน มันจะมีแบบนี้เข้ามาเยอะๆมากๆเลยนะคะ อ่า ทั้งๆที่ครูหงก็รู้นะว่า อ๋อ อันนี้คือภาวะเครียดๆ พวกกังวลพวกเนี้ยนะคะ อ่า มันเกิดจากขึ้นจากฮอร์โมนของเราที่มันเปลี่ยนแปลงไปหลังจากที่เราคลอดใช่ไหมคะ แต่ครูหงก็ยังแบบ ยัง ยังคือบอกใจตัวเองว่าโอเคเนี่ยไงมันเป็นอาการที่เรา เราก็รู้อยู่แล้ว เราต้องเตรียมตัวรับมือนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ยังรู้สึกว่า เราก็ยังรู้สึกว่าเราแปรปรวน เราก็ยังรู้สึกว่าเราซึมๆอยู่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูองุ่นเลยจะบอกทุกคนให้เตรียมตัวไว้ก่อน ใครที่ตอนนี้นะคะ ดูฟังคลิปของครูองุ่นเนาะ แล้วอาจจะยังไม่คลอดนะคะ หรืออาจจะคลอดแล้วแต่ยังอยู่ในช่วงพักฟื้นนี้ให้ฟังคลิปของครูองุ่นว่าให้รู้ตัวว่ามันมาแล้ว แล้วทีนี้วิธีรับมือนะคะ ทำยังไงบ้างนะคะ วิธีรับมือคือหนึ่งเรารู้รับรู้แล้วก็ยอมรับมันว่ามันเกิดขึ้น อย่างที่สองก็คือหาทางที่จะอ่า ปรับสภาพแวดล้อมนะคะ ปรับสภาพแวดล้อมยังไงก็คือถ้าในบ้านของเรานะคะ พยายามที่จะเราเราต้องหาคนมาช่วยเราดูลูกนะคะ เพื่อที่เราได้เดินออกไปยืนอยู่หน้าบ้านบ้างอะไรเงี้ย การที่เราไม่ไม่เห็นใครเลยนะคะ ไม่เห็นใครเลยเราอยู่แต่ในบ้านสมมุติว่าเราเลี้ยงลูกคนเดียวเราหลังคลอดเราแบบลาคลอดใช่ไหมคะ แบบไม่ได้ไปทำงานแล้วเราเลี้ยงลูกคนเดียว ไม่มีผู้ใหญ่ไม่มีใครช่วยเลย แล้วเราก็เป็นมือใหม่หัดขับ สมมติว่าเป็นลูกคนแรกเนาะนะคะ ถ้าลูกคนสองคนสามครูหงุ่นไม่ห่วงแล้วแหละ คุณแม่ท่านก็คงเก่งแล้วชำนาญแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณครูองุ่นเป็นห่วงคือคุณแม่มือใหม่นะคะ ที่แบบมีลูกท้องแรกเนี่ยก็จะจะรู้สึกว่า คือถ้าอยู่ยิ่งอยู่ในบ้านคนเดียวกับลูกเนี้ยเราจะรู้สึกเหมือนเราจะเคว้งคว้างมาก ไม่มีที่หลักยึด เพราะฉะนั้นให้เราหาคนมาอยู่เป็นเพื่อนเรา เพื่อที่เราจะได้มองออกไปข้างนอกบ้างนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องออกนอกบ้านนะคะ เพราะว่าบางทีเสี่ยงต่อการติดเชื้อหรือเราต้องอยู่ใกล้ชิดลูกนะคะ แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเราออกไปนั่งหน้าบ้านบ้าง เพื่อมองผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอกบ้างนะคะ อันนี้อันนี้ก็สำคัญนะคะ คือออกไปมองหรือถ้าอยู่ในบ้านก็คือมองนั่งข้างหน้าต่างมองออกข้างนอกบ้านหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างที่สามถัดมาคืออ่าหาหาอะไรที่มันบันเทิงนะคะ อาจจะเป็นถ้าเราชอบฟังวิทยุก็ฟังวิทยุหรือฟังคลิปวิดีโอช่องของครูองุ่นอย่างเงี้ย อันนี้ก็ช่วยได้ได้ความรู้ด้วยแล้วก็ทำให้เราได้ได้แบบเหมือนพบผู้คน ถ้าไม่รู้จะคุยกับใครก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาคุยคุยกับครูองุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็อ่าอาจจะแบบว่า โทรหาเพื่อนบ้างก็ได้นะคะ หรืออาจจะเปิดเพลงเบาๆในบ้านก็ได้ คือพูดง่ายๆคือทำอะไรก็ได้ที่มันเหมือนมีปฏิสัมพันธ์กับคนภายนอกบ้างนะคะ เพื่อที่เราจะได้รู้สึกสดชื่นขึ้นมาบ้างนะคะ ถัดมานะคะก็คือว่าให้เราหาความรู้เยอะๆ เราให้เราอ่านหนังสือแม่และเด็กก็ได้นะคะ เอาหนังสือแม่และเด็กเรื่องพัฒนาการลูกการดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะเอามาอ่านนะคะ มาอ่านว่าเออมันเป็นยังไงมันเราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องเตรียมรับมือกับลูกยังไงบ้างอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ มันจะทำให้เราเติมเต็มว่าโอเคเรามีความรู้นะ เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ย เราต้องอาบน้ำลูกแบบไหน ต้องดูสะดือลูกแบบไหนว่ามันแห้งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าเราจะได้เตรียมตัวตัวเองไว้ได้อย่างแบบคือมันเราจะได้รู้สึกว่าโอเคเราเราเริ่มดีขึ้นแล้วนะ เราเริ่มรู้แล้ว เรามีความรู้แล้ว เราจะได้เตรียมรับมืออะไรแบบนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ ประเด็นสุดท้ายนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ก็คือว่าคนใกล้ชิดของเราไม่ว่าจะเป็นสามีของเรา คุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามนะคะ บอกท่านให้รับทราบว่าในช่วงหลังคลอดนี้มันเป็นช่วงที่ภาวะฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้เขาอ่ะให้ใจเย็นๆ ถ้าสมมติว่าแบบเราปี๊ดขึ้นมาหรือเราซึมเศร้าเราร้องไห้ขึ้นมาหรืออะไรเงี้ย ให้เขาช่วยประคับประคองจิตใจเราหน่อยนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้ไปประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองอะค่ะนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆตามวันเวลามันจะค่อยดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกๆเนี้ยให้คนรอบข้างเราสามีเรานี่ยิ่งสำคัญที่สุดเลยคือสามีเรานะคะอ่าต้องให้รับรู้ว่าภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนี่เรื่องปกติอยู่นะคะ มันมันไม่ได้ขนาดเป็นแบบเป็นโรคเป็นอะไรหรือเจ็บป่วยทางจิตหรืออะไรแบบเนี้ยให้เขาอ่าช่วยเราผ่อนคลาย ให้เขาช่วยเราดูแลลูกช่วยเราหน่อยนะคะ บางทีนะคะ เพราะว่าภาระมันจะได้ไม่มาตกที่เราอย่างเดียวเราจะได้ไม่ได้เพิ่มความเครียดให้กับตัวเราอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าหากนะคะ ท่านไหนฟังอยู่นะคะ ไม่รู้จะคุยกับสามีไง ส่งคลิปนี้ให้ครูองุ่นนะคะ ส่งคลิปนี้ของครูองุ่นนะคะ ไปให้สามีฟังนะคะ แล้วก็ จะได้เข้าใจเนาะ แล้วครูองุ่นก็ขอส่งผ่านทุกคนนะคะ ส่งผ่านคลิปนี้ไปกับสามีของคุณแม่ทุกๆท่านที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะว่านะคะ ขอให้สามีทุกคนนะคะ โปรดจงเข้าใจเนาะว่าภาวะซึมเศร้านี่เป็นภาวะปกตินะคะ แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้น จะค่อยๆหายนะคะ มันเกิดขึ้นจากฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลง แล้วมันเกิดขึ้นจากภาวะที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิต ก็คือว่ามีลูกเกิดขึ้นมา แล้วมันทำให้คุณแม่เนี่ยอาจจะยังรู้สึกว่ายังเตรียมรับไม่ค่อยทันนะคะทำให้จิตใจของคุณแม่นี่ยังรู้สึกมีความกังวล เพราะฉะนั้นให้คุณพ่อช่วย คุณพ่อเป็นคนที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ สำคัญยิ่งกว่าปู่ย่าตายายเลยนะคะ สำคัญที่สุดไม่มีใครเลยนะคะ คือที่จะ support คุณแม่แล้วก็ลูกได้ดีเท่าคุณพ่อแล้วนะคะ ก็คือว่าให้คุณพ่อเนี่ยช่วยคุณแม่ดูแลลูก เช่น เวลาน้องร้องไห้ อุ้มน้องได้ไหมตอนกลางคืน อาจจะลุกตอนกลางคืนมามาช่วยคุณแม่อุ้มน้องหน่อย เปลี่ยนแพมเพิร์สช่วยหน่อยนะคะ เวลาน้องฉี่น้องอือช่วยเช็ดก้นให้หน่อย บางทีถ้าคุณแม่นอนหลับนะคะ เพราะว่าการที่ถ้าเราให้คุณแม่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ จะช่วยให้ภาวะเครียดซึมเศร้าหลังคลอดนี่มันหายเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นคุณแม่จำเป็นจะต้องนอนหลับพักผ่อนนะคะ คุณพ่อช่วยหน่อยตอนกลางคืนอาจจะช่วยเอาลูกขึ้นมาแบบว่าช่วยกล่อมอย่างลูกร้องไห้นานๆเงี้ยช่วยอุ้มลูกเดินไปเดินมากล่อมลูกหน่อยได้ไหมอะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าคุณพ่อช่วยนะคะ อาจจะหรือบางทีอาจจะช่วยอาบน้ำลูกนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ใช่ทุกครั้งทุกวันแต่เป็นเป็นบางครั้งอะนะคะ ช่วยบ้างแบบเนี้ยมันก็จะทำให้คุณแม่นี่ผ่อนคลาย แล้วคุณแม่ก็จะได้พักผ่อนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็จะได้หายจากภาวะซึมเศร้านี้เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็จะเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วครอบครัวเราก็จะกลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ครูองุ่นก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ไว้นะคะ เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าครูองุ่นจะมาเล่าให้ฟังอีกค่ะว่าเราจะต้องทำยังไงเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามครูองุ่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ
Welcome to enjoy our video and click the subscribe so you don't miss your episodes. Bye bye.